ก็ทำให้คิมจองไม่ได้ยิน
ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เรา
พระเอกก็บุกเดี่ยวฆ่าการ์ดไปเรื่อยๆซึ่งก็ทำให้เฉียวๆจนกระทั่งการ์ดคนหนึ่งได้ไปรายงานคิมจองว่ามีคนบุกรุกเข้ามาตอนนั้นยูริที่รอดตายจากคืนแรกก็วิธีคว้าการ์ดทุกคนแต่พวกการ์ดเหล่านั้นก็ได้ตายไปหมดแล้วพระเอกไล่ฆ่าการ์ดจนมาถึงยูริทั้งสองจึงได้รับมือกันแต่บังเอิญว่ายองโฮเนี่ยก็ได้ยินเสียงแต่ยังไม่ได้มายองโฮเนี่ยก็จ่อมือใส่พระเอกแท้จริงแล้วมันได้รับสินบนจากคิมจองอยู่และหักหลังพระเอกยองโฮบอกพระเอกวางปืนลงซะและสุดท้ายพวกยองโฮเนี่ยก็จับพระเอกไปได้และพาเขาไป
ล้างทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปแกะ ทำความสะอาดภายในนะครับ ภายนอกจะต้องสะอาดก่อนนะครับฝุ่นเฟินจะต้องถูกล้างออกให้ได้มากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ค่อยไป นำไปแกะที่โต๊ะทำงานนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คของ Ohlins ฮะรุ่น Yamaha SR400 นะครับ ก็เป็น gen แรกนะ gen แรกขายยาวๆนะครับ อืม ถอดทำความสะอาดภายนอกเสร็จแล้วก็หรือชิ้นส่วนนะครับทำความสะอาดภายในนะครับ เราก็จะถอดทำความสะอาดทั้งห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ ถ้าเครื่องมือไม่ครบนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะถอดได้ขนาดนี้แล้วก็ ถ้าเราไม่ถอดนะครับ ภายในนะครับ มันก็จะทำความสะอาดได้ไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำมันหลงเหลืออยู่ในห้องแก๊สนะครับ เราก็ service แล้วเราก็อยากจะได้น้ำมันใหม่ๆใสๆทั้งระบบใช่ไหม อันนี้คือน้ำมันเก่าของเขานะฮะดำแล้วก็เสื่อมสภาพแล้วนะครับ ภายในก็ยังถือว่าไม่มีความสึกหรอนะครับ ลูกค้าก็ติดตามมาจากช่อง YouTube นะครับ ก็ ใช้งานมาระยะเวลาหนึ่งแล้วก็อยากจะ service นะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็น user ที่ดีนะครับ ถอด shim วาล์วถอด ล้างทำความสะอาดทางเดินน้ำมันอีกอีกทีหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็เป็นสีของน้ำมันใหม่กับน้ำมันเก่านะฮะเห็นได้ว่าแตกต่างกันชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องแก๊สห้องน้ำมันที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะท่อทางเดินน้ำมันก็จะโล่งเลยนะครับทำความสะอาดใหม่นะครับ โช้คก็จะนุ่มได้น้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นโช้คที่เรา service เรียบร้อยนะฮะก็ทำการล้างทำความสะอาดคราบมันอีกรอบหนึ่งนะฮะสุดท้าย นะครับ ก่อนที่จะนำไปประกอบสปริงแล้วก็ปรับค่า sag ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็นำส่งกับเจ้าของนะครับ อันนี้มาจากระยองนะครับก็ขอบพระคุณที่ อดทนรอนะครับ อันนี้ส่งมาตั้งแต่ช่วงที่ผมไปเวียดนาม นะครับ กลับมาก็พอดีเป็นไข้กัน <laughs> ก็ ก็งานก็จะช้าๆ slow slow นะครับ ก็พยายามทำให้เร็วที่สุดเพราะว่ามาสามชุดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ นะครับ ก็สภาพก็ สมบุกสมบันมาเลยนะครับ แล้วมีอีกต้นหนึ่งก็คาอยู่ที่โต๊ะนะฮะ ต้นหนึ่งก็ คาอยู่ ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน เราจะทำ SR สี่ร้อย นี่ให้เสร็จก่อนนะครับ ตามลำดับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบการทำงานนะครับของโช้คกดจนสุดนะฮะ ปล่อยแล้วก็จะยืดขึ้นมานะครับ โช้คตัวนี้นี่ไม่มีฟังก์ชันการปรับ rebound หรือว่า compression มาให้เลยนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ ผมมีความเห็นว่ามันขี้เหร่ไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าคุณมี sub tank แล้วนะครับ คุณน่าจะมีฟังก์ชันการปรับมาให้ด้วยนะ
ผมขอแนะนำ YouTube
ก็ เดี๋ยวลองทำการ test ทั้งสองตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบ
สองร้อย
สปริงนะครับ
เมื่อสมัครแล้วจะได้ฟัง spoil หนังการเล่าหนึ่งเก้า
อันนี้
มาได้เลยที่
อีกข้างหนึ่งนะครับ
เป็นเจ้าของ
โช้คก็ค่อยๆยืดตัวขึ้นนะครับ
หนังที่เปิดเรื่องมาที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่มี
อันนี้คือโช้คที่มีแรงดันถูกต้องนะครับ
ชื่อว่าโบ
service โช้คแก๊สให้กลับมาเป็นโช้คแก๊สอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยเครื่องมือของ Ohlins นะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือในการบรรจุแก๊สนะครับ โช้คก็จะกลายเป็นโช้คน้ำมันธรรมดานะครับ ถ้าร้ายกว่านั้นคือใช้น้ำมันไฮดรอลิกนี่ก็จะโช้คคุณก็จะไม่มีวันกลับมานุ่มนวลอีกเลยนะครับ
ห้องพักกับผู้ชาย
ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service โช้ค Ohlins SR สี่ร้อย นะครับ ด้วยน้ำมันของ Ohlins แล้วก็ เครื่องมือของ Ohlins นะครับ เราสามารถที่จะถอดได้เป็นชิ้นแล้วก็ประกอบกลับขึ้นมาได้ตามสเปคนะครับ ไล่น้ำมันได้ครบเต็มระบบนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องมือก็ไม่สามารถที่จะไล่น้ำมันเก่าออกมาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วเพื่อนๆจะได้รับชมผลงานดีๆก่อนใครๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ